เครื่องบินมาเพิ่นควร บ่แม่นธรรมดา เห็นบ่ พ่อให้ค่าเครื่องบินได้มาแล้วเนาะ
จ้าปู่
บ้านนี้สิกลับไปเลย พ่อสิขี่เครื่องบินเบอร์ใด ผัดว่า
เบอร์ใดล่ะปู่ ค่อยสิฮอด
จังว่าขี่เครื่องบินเบอร์ใด
อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
ปิดเสียงโทรศัพท์ไปเลยครับ
เจ้าบ้านเจ้าซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และบริเวณนี้มาเป็นสักขีพยาน ลูกหลานได้นำปัจจุปัจจัยร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณปู่
เออ มาเถอะมา ด้วยบุญบารมีเคยเฮ็ดเคยสร้างสะสมบุญมา ปาดที่โท ปาดที่โท ปาดที่ท้า แม่นโตอีหยังพญานาควะ พญานาคมีปีก เคยมีบ่ มาคักมาเลย เอ้า เข้ามาลูก เข้ามาลูก นี่คือพญานาคมีปีก เขาเอิ้น พ่อกับฮดจะถึงเนาะ เออ พญานาคอีพ่อ เออ
ไปทางนี้
เป็นเงินเป็นทอง คายออกมาเป็นเงินเป็นทอง เออ ลูกหลานได้มาร่วมถวายสร้างนะลูกเนาะ ทางพระพุทธศาสนา ขุดน้ำบ่อกอศาลา สร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆ สะสมบุญไปเด้อลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีขององค์ปู่ใหญ่ของเฮา คือปู่ชีผ้าขาว ผู้เพิ่นซอยปกปักรักษารักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่ชุ่มกินเย็น เออ ผู้เว้าอยู่นี่ ผู้พากย์อยู่นี่กับคนหล่อคือเก่านั่นล่ะ จ้า ปู่ตาเนาะ ปู่ตา เออ อีพ่อบ่ได้ยินเสียงอีพ่อนอนบ่หลับกินข้าวบ่แซ่บเด้อ มื้อนึงคันบ่ได้ยินเสียงอีพ่อไปทำงานก็โทษไว้ โทษไว้ เออ เมือบ้านสิเปิดเบิ่งว่าซั่นว่า เออ ผู้ลางคนเนาะลูกเนาะ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ ก็ได้ยินเสียงพ่อเมื่อทำรักอีนางหล่า อยู่ไสก็ลูก
อยู่ประเทศอังกฤษจ้า
อยู่อังกฤษ เครื่องบินมาเพิ่นควร
เครื่องบินลูก
บ่แม่นธรรมดา เห็นบ่ พ่อให้ค่าเครื่องบินได้มาแล้วเนาะ
จ้าปู่
บ้านนี้สิกลับไปเลย พ่อสิขี่เครื่องบินเบอร์ใด ผัดว่า
เบอร์ใดล่ะปู่ ค่อยสิฮอด
จังว่าขี่เครื่องบินเบอร์ใด ฮู้จักบ่ เบอร์เครื่องบิน เดี๋ยวพ่อดูพิจารณาก่อน
ปู่เบิ่งดีๆ เด้อ
มันสิตกเครื่องเด้อเนาะ
จ้า
เอาจังซี่ เอาจังซี่ รอบเหมารอบเหมาบักเสียเอก
ครับ
รอบเหมาเครื่องบินลำนี้ เครื่องบินลำพิเศษเด้อ บ่แม่นธรรมดา ทำใดทำหนึ่งบ่ได้ขึ้นขี่ดอกนะ
ที่ 10
มาขึ้นอยู่สูงแท้เนาะวะ
สูง
เครื่องบินเบอร์หนึ่ง ฮู้จักว่าเบอร์ใด เบอร์ 790 เบอร์ 790 จำไว้เด้อลูกเด้อ เบอร์ 790
790 รอบพิเศษครับ
อ้าย คือพิเศษ เครื่องบินรอบพิเศษ
ต้องไปขึ้น
790 เลย
จ้ะ ก่อนวันที่ 16 บ่จ้ะ
วันที่ 16 ได้
แม่นบ่
วันที่ 16 ก็ได้
ต้องไปขึ้นรอบวันที่ 16
เออ รอบวันที่ 16 ต้องขึ้นรอบวันที่ 16 ถ้างั้นไม่ได้มันจะเต็มก่อน
ต้องรีบไป
ต้องไปจองก่อนนะลูก ไปจองก่อน เดี๋ยวคิวไม่ว่าง เดี๋ยวคิวมันจะเต็มนะ อย่าลืมนะว่า 790 790 นะลูกนะ เพราะฉะนั้น รีบไปจองนะลูกเด้อ เครื่องบินลำนี้นะ 790 ถ้างั้นไม่ทันแน่เด้อ เออ สมได้มาหาพ่อนะลูกนะ
จ้ะ
ก็ต้องได้รางวัล ไม่ได้รางวัลเป็นไปไม่ได้ เดินทางมาจากต่างแดน จากต่างประเทศนะพ่อ ไม่ใช่ธรรมดา อธิษฐานจิตถึงอีพ่อคู่มื้อคู่เว็นแม่นบ่ลูก
จ้ะ รอคอยกลับ 3 ปีพุ้นจ้ะ ค่อยสิได้กลับ
เพื่อจะได้กลับมาบุญหลายสายงานะลูกเนาะ จั่งได้มาหาพ่อ โอ้ มาคักมาแน่ อ้า ลูกหลานได้มากราบคารวะถึงสถานที่ ก็สิให้ลูกหลาน ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ตอนสิเมือบาท เอาไปบักพร้าว หน่วยละ 19 บาท 19 บาท 19 บาททุกคนนะลูกนะ มานำกันได้นำกันนะ ได้บักพร้าวคนละหน่วย ไปซื้อเอาแล้วหน่วยละ 19 19 แล้วลูกเด้อ คันผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้กินนะ เขาบ่แบ่งนะ เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าต้องกินใครกินมัน มะพร้าว คนละลูก ลูกละ 19 บาท ไปกลับได้ด้วยนะลูกนะ
จ้ะ
คันบ่ว่าจังซี่ลูกหลานก็บ่กลับได้ ตรงกะตรงโพดตรงเกิน บอก 90 เนาะ ว่าซั่น กะคือแต่ 90 ออกมาออก 09 ก็ตายแอบแทงว่าซั่น บ่ได้ฮอดคืน ว่าซั่น ผู้ลางคนเนาะลูกเนาะ
จ้า
มันเป็นจังซั่นนะ พ่อรับให้แล้วเด้อลูกเด้อ
เป็นพวงมาลัยปู่
เออ อันนี้ร่วมถวายร่วมสร้างเนาะลูกเนาะ รายชื่อรายเสียงเพลงแล้วเด้อลูกเด้อ ให้เจริญเจริญทุกผู้ทุกคน ให้ร่ำร่ำรวยๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตา ให้ได้เงินได้คำ ให้แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานเด้อลูกเด้อ การกินการทาน ให้เกิดจากจิต ให้เกิดจากใจ ไม่ได้ไปบังคับใครนะลูกนะ อยากเฮ็ดจั่งเฮ็ดไม่เป็นไร มี 5 บาท 10 บาท ก็ทานได้นะลูกเด้อ ไม่จำเป็นต้องมีเงินแสนเงินล้าน การทำบุญขอให้เราสบายใจ ทำแค่ไหนไม่เป็นไร ก็ได้เกิดบุญเหมือนเดิมนะลูกนะ เจริญเจริญ พ่อรับให้แล้วนะลูกเด้อ
สาธุ สาธุ
ได้ชื่อเสียงเรียงนามนี่ อันนี้มันหยัง ป๊าด พวงมาลัยก็งามโพดงามเหลือคือกันกับผู้สาวทำหน่อยผู้นี้เดียวว่ามันธรรมดานะ จังมันงามคักงามแหน่ นี่แหละเขาว่ายิ้มเอ้ยยิ้ม ผู้สาวทำหน่อยคือกันกับดอกไม้
ครับ ครับ
อายุ 19 ปู่
อายุ 19 ปี ดอกไม้ผลิดอกไม้บานมันเป็นอย่างนี้แหละ พอขั้น 16 ได้พอ เออ 16 กับพ่อใช่อยู่ เออ เริ่มเป็นสาวเนาะ แม่ แต่ว่าพอ
แต่ว่าสู้ 19 บ่ได้บ่ปู่
พอว่า 19 พอดีพองาม
ครับผม
เออ ไปร้านมาของงามทุกบาทย่าง
ครับผม
งามคือกับพวงมาลัยเห็นบ่
ครับผม
ผู้ใดเห็นก็สะออนนะ
ครับ
สาว 19 นั่นแหม แต่ว่าสาวรุ่น 90 นี่นั่งเบิ่งซะก่อนเด้อ หน้าเป็นหลุมเป็นหลุม แม่เนาะ
ครับผม
เห็นบ่หน้าอีนางนกแก้วแหวนนั่นน่ะ เออ คักแม่ เอา เจริญ เจริญ
ครับ
พอรักใครลูกชายก็เว้าขวัญ บ่ได้เว้าขวัญแล้ว พอเว้าความจริง เนาะ
ครับ
พอว่าเอาจังซี่ซะ เออ ผู้ใด 90 นั่งเบิ่งแล้วลูกเด้อ ให้เขา 19 เขาเด่นซะก่อน ให้เขาแสดงซะก่อน เพราะว่าความสวยงาม ความถูกต้องแม่นบ่ลูก
จ้า
เจริญ บัดนี้เขาผู้ใดลูก
ปู่ เดี๋ยวหนูว่าสิถามว่าหนูสิมีโชค
ถามอีนางหล่า ได้ 19 โอเค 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 โครงการคนละครึ่ง คักแน่เนาะ อนุมัติด่วน 19 อนุมัติด่วน 19 บาท ได้มากแล้วนะ ได้มากก่อนไปดูนะ ได้มาหาพ่อเร็วๆ มาแห่แล้ว
สาธุ สาธุปู่
มาแห่กลองยาวแล้ว แต่งตัวสวยๆ นะลูกนะ โอ้ย ได้มากเลย ตั้งมา อนุมัติ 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 19 นะ โอเค โอเค อีนางหล่ามาหาพ่อมากราบคารวะ บัดนี้ให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ เจริญ เจริญ
ยิ้มอย่าปาก
ขนาดบ่ปากแห้งได้นี่
บ่ค่ะ
ได้เงินหมดคือหมอคือแต่
ครับผม
เนาะ
ให้ได้ยินเบิดละปู่ ลูกหลานก็จะมีเงินเฮ็ดเงินสร้างครับผม
พระอาจารย์ว่าจะได้โชคได้ลาภนะลูกนะ จะเริ่ม จะเริ่ม ไม่เป็นไร อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวล ใครกังวล ใครเป็นหนี้เป็นสิน ใครอยากปลดเปลื้องหนี้สิน ให้ไปเอา 19 และก็ 19
เอาจัดไปครับ จัดไป ครับผม สาธุ สาธุ
เออ ด้วยบุญบารมีนะลูกนะ อ้าว ใครเหลือใครลูก มามือนะ
แม่ อันคำพันธ์ค่ะ คำพันธ์ ละวงโพธิ์ค่ะ
คำพันธ์เหรอ แต่มีโชคลาภไหม มี พอคอเข็นเงินหาที่ไปถามหามันเห็นอย่างมันบ่เป็นของ มันสิได้เงินแหม มันสิได้พรแล้วเรื่อง
โอ้ สาธุ สาธุครับ
เอาเด้อ เอาเด้อ ขนมพานตองไปตองปิวแหวง ปิวแหวง เนาะ โอ้ย มาถึงวันไปหนาลูกหลาน
จ้า
ไม่ได้สิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน
โอ้ย อย่ามาเห็น เออ เห็นอีหลีไปใส่ บ่คิดว่าสิได้มาหา
ตั้งใจดีๆ แล้วลูกเด้อ อย่าหัวใจวายก่อนวันที่ 16 เด้อ ถ้าเขาประกาศไปถึงห้องไปถึง ได้หลายหลายปากว่าได้ คักแน่เนาะ ลูกหลานได้มือบุญมาห่วงถางนะลูกเนาะ
ครับผม
ได้ทุกคนให้เจริญ
สาธุ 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 สาธุ
สาธุ